สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้นะคะเรามาฟังความรู้สึกของครูที่สอนอีหลาเต้นนะคะ ก็คือครูเอกกี้นะคะ ที่เป็นครูสอนอีหลาเต้นนะคะ ตั้งแต่เพลงแรกนะคะฮักลาหน้าพ่อแลนะคะ แล้วก็มาที่ยูดนชัวอย่าตัวเถาะนะคะ แล้วก็เพลงล่าสุดของอีหลานะคะ เกาะเสม็ดเข็ดฮักนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะครูเอกกี้จะมาบอกถึงความรู้สึกที่มีต่ออีหลายูกิตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็ช่างพี่กระปอมนะคะ เป็นช่างแต่งชุดนะคะ ตัดชุดสวยๆให้อีหลายูกิของเรานะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะได้3ขุนพลมือดีเลยนะคะ ตั้งแต่คนสอนท่าเต้นนะคะ คนออกแบบชุด แล้วก็ผู้แต่งเพลงนะคะ ซึ่งคนที่แต่งเพลงให้อีหลาเพลงนี้นะคะ ก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ผู้ที่แต่งเพลงดังในโลกโซเชียลหลายเพลงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกแล้วนะคะ ซึ่งท่านเก่งมากๆเลยนะคะ แต่งเนื้อเพลงได้สละสลวยมากเลยนะคะ และยิ่งบวกกับชุดที่สวยๆจาก ช่างกระปอมทำให้นะคะ แล้วก็ท่าเต้นที่สวยผิวดูเซ็กซี่ของอาจารย์เอกกี้นะคะทำให้เพลงนี้ลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ MV ที่สวยๆนะคะ จากทีมงานไหทองคำทุกคนนะคะ ที่ทุ่มเทสร้างสรรค์ผลงานดีออกมาให้เราได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความรู้สึกของอาจารย์เอกกี้ที่มีต่ออีหลายูกิกันเลยค่ะ
วันนี้นะฮะจะมาเล่าเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังการทำงานนะฮะของ MV ของน้องยูกินะครับล่าสุดเนาะว่าเอ๊ะขั้นตอนเป็นยังไงมันยากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับทีเนี้ยเพลงของน้องยูกิอ่ะ คุณครูฟังครั้งแรกอ่ะ บอกตรงๆเลยว่าค่อนข้างที่จะตันหน่อยนะฮะค่อนข้างที่จะตันเลยเพราะว่า เราไม่ค่อยถนัดกับแนวเพลงของน้องยูกิสักเท่าไหร่ตั้งแต่เพลงแรกแล้วที่ทำนะฮะ ตั้งแต่เพลงแรกแล้วที่ทำจนมาถึงเพลงที่2เพราะว่าน้องมีความเป็นแบบ มีเต้ยมีลำมีอะไรที่มันเยอะมันเยอะมากๆเพราะว่าปกติเราจะคิดเวลาที่เราจะคิดงานหรือเราจะแพลนงานนะฮะมันจะเป็น ดนตรี ฮุก pre-hook แล้วก็เนื้ออีกรอบหนึ่งอะไรมันจะเป็น step แบบนี้ไปแต่เพลงของน้องยูกิ จะยากหน่อยเพราะว่า เวลาเราฟังครั้งแรกอะ เราไม่รู้เลยว่าตรงไหนคือฮุก นะฮะตรงไหนคือฮุกของเพลง นะฮะ อุ้ยสวัสดีสวัสดีน้องเบนเซ่นะฮะช่างผมมืออาชีพเนาะ เราไม่รู้เลยว่าตรงไหนนะครับเป็น ฮุกของเพลงเพลงนี้ จนเราต้องถามต้องทำการบ้านอย่างหนักมากเพลงนี้ เราว่าด้วย คอนเซปต์ของเขา ออกแนวแบบ เพลงจะเป็นมีความแบบ อินเดียหน่อยๆนะฮะ ผสมกับกลิ่นอายของแบบ บอลลีวูดนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยค่อนข้างยากโจทย์นี้ค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ ก็คิดแบบสักพักหนึ่งเลยครับประมาณ 2-3 วันเลยครับ ก่อนที่เราจะคิดท่าคุณต้องฟังเพลงก่อน ฟังเพลงไปเรื่อยๆฟังเพลงไปเรื่อยๆ จนมันติดหูอะฮะฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ จนให้มันจำว่าเนื้อนี้ร้องว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราจะปล่อยท่าคุณครูจะปล่อยท่าตามคำ จะเต้นตามคำนะฮะ วิธีการจะเต้นตามคำจะไม่แบบ นับ1 2 3อะไรประมาณนี้ฮะจะไม่ได้มีแบบ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ จะร้องตามคำ ไม่ช้าค่ะ <laughs> จะร้องตามคำแล้วก็คิดท่าเต้นตามคำนั้นๆเลยมันก็ทำให้ ท่าเต้นค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง พอคุณครูคิดนะครับ grooming อะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงวันที่เราจะต้องซ้อมแล้วนะฮะ ตอนซ้อมเนี่ยเราต้องซ้อม2วัน วันหนึ่งให้แดนเซอร์อีกวันหนึ่งให้น้องยุกินะครับผมแล้วก็รวมกับแดนเซอร์ เล่าถึง part แรกก่อนนะครับในเพลงแรกของน้องที่เจอน้องเลยคือแบบ เอ๊ะน้องยูกิ คือใครนะฮะตอนแรกคือใครนะน้องยูกิเราก็ไป research นะฮะทำการบ้านมา research ว่าน้องยูกิเป็นใคร entertain บนเวทีแบบไหนมี personality แบบไหนมีความสามารถอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องการเต้นยังไงบ้างเอ๊ะ เขา ทำไมเวลาไลฟ์หรือว่าเวลาเขาร้องสดเนี่ย เขาดูมี charisma จังมีแบบแสงมีแบบออร่าเปล่งประกายจังแต่ว่าเจอครั้งแรกอะฮะน้องไม่สบายน้องป่วยเนาะครั้งแรกเลยเพลงแรกนะฮะสำหรับเพลงแรกน้องไม่สบายน้องป่วย เอ๊ะเราจะทำยังไงดี ซ้อมประมาณ 3-4 รอบนะฮะ4ต้องเจอกัน 3-4 รอบ เพื่อที่จะซ้อมให้น้องเนี่ยเป๊ะ สำหรับเพลงแรกของน้องนะครับเพลงเปิดตัว ต่อมานะครับเป็นเพลงอย่าตัวเถาะนะฮะ ที่ featuring กับลำไยไหทองคำนะครับ บอกได้เลยว่าลำไยเก๋าเกมคือคุณครูสอนลำไยมาก่อนนะครับสอนลำไยมาก่อน ทุกๆอย่างเลยก็ลำไยก็จะได้จากครูไปไม่ว่าจะเป็นการ twerk นะฮะการใช้ก้นในการ twerk นะครับต่างๆในเพลงใจสิเพนะฮะเจ็บตรงนี้นะครับผม เพลงได้ใจใน7วันนะครับ คือหลากหลายเพลงมากที่ครูได้ grooming ให้น้องนะครับ จนครูรู้สึกว่าอุ้ยน้องเขา ดีเลยเขาเก่งแล้วเขาไปไกลแล้วเรามาเริ่มสอนน้องยูกิครับทีเนี้ย ในส่วนของเพลงอย่าตัวเถาะเนี่ย น้องยูกิจังอ่อนมากยังอ่อนอยู่นะครับกับการเต้นอะไรที่มันจะต้อง strong แล้วมาสู้กันสองคนแล้วคุณครูจะต้องทำให้สองคนเนี้ย ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้ดีนะฮะ ไปด้วยกันได้ดี ลำไยซ้อมแค่วันเดียวน้องยูกิซ้อมประมาณ 2-3 วันนะครับ ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะฮะหลังจากเพลงนี้นะฮะเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็หายไปน้องก็เป็น ทำการแสดงไลฟ์สดไปทุกวันนะฮะหมายถึงว่าร้องเพลงสดนะครับออกงานไปทุกๆวันนะฮะพอกลับมาเจอเพลงนี้สำหรับน้องยูกินะฮะ เป็นอะไรที่พัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากอันนี้ขอชื่นชมเลยตกใจมากตอนแรกคือแบบ อุ๊ย ซ้อมแดนเซอร์1วันแล้วอีกวันหนึ่งมาเจอยูกิ ซึ่งยูกิไม่เคยได้ซ้อมอะไรมาก่อนเลยนะฮะ พอได้ซ้อมพอได้ต่อท่าเต้นให้น้องใน mood ของเรานะครับ ใน mood ของครูในท่าเต้นของครูต่างๆซึ่งต่างจากเพลง อย่าตัวเถาะ ต่างจากเพลงแรกของน้องนะครับต่างมากๆเลย เพลงนี้จะต้องใช้ body นะครับ body language ค่อนข้างเยอะนะครับในการ movement ต่างๆในการ ใช้เป็นแบบ wave เป็นคลื่นนะฮะใช้ล็อก ในเรื่องของสะโพกให้ sharp ให้เด้งนะฮะ เซอร์ไพรส์มากต่อท่าวันแรกคือมีเวลาแค่3ชั่วโมงจริงๆทุกคน3ชั่วโมงอะ กับการต่อท่าเต้นให้น้อง3ชั่วโมงนะครับ6โมง1ทุ่ม6โมง6โมง6โมงถึง1ทุ่ม1ทุ่มถึง2ทุ่ม2ทุ่มถึง3ทุ่ม3ชั่วโมง พร้อมกับ ต้องอัดวิดีโอ ในวันนั้นด้วยนะฮะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยแบบต่อท่าและเร็วมากและท่าไม่ใช่น้อยๆทุกคนเพลงนี้คือมันเยอะ มากๆครูบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นอะไรที่มันเยอะ มากๆแล้วครูเป็นคนเยอะอยู่แล้ว เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วนะฮะทุกคน ครูเป็นคนคิดเยอะคิดแบบคิดงานเยอะอะฮะ คิดงานเยอะคิดงานละเอียดนะครับคิดงาน ค่อนข้างที่จะแบบใส่ ให้เยอะ นะฮะ ใส่ให้เยอะมากๆนะครับ อยากให้ มันแบบ ภาพมันออกมาดีนะครับก็เลยใส่ให้ไปแบบแน่นๆเลยนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าน้องทำได้ดีมากแล้วก็ต่อท่าเร็วน้องยังบอกเลยว่า ครูเอก หนูต้องกินยาคลายเส้นแล้วล่ะ
เจอครูเอกกินยาคลายเส้นอีกแล้วค่ะ
สู้ๆนะคะเพลงใหม่สู้ๆนะ
อะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นคำพูดแบบ ติดตลกไปสำหรับตัวน้องนะครับแบบ หนูไม่ไหวอ่ะหนูต้องกินยาคลายเส้นเลยนะฮะครูเอกอะไรเงี้ย บอกอ๋อ สวัสดีครับคุณนี้สวัสดีครับผม ครูเอกก็ได้แต่ให้กำลังใจนะครับในตัวน้องนะว่า เอ้ยหนูพัฒนาการ มาไกลแล้วก็ ก้าวกระโดด จากเดิมที่เราเคยเจอกันตั้งแต่เพลงแรกของน้องนะครับ ก็เลยแอบเซอร์ไพรส์ว่าอู้ น้องทำได้ดีนะดีมากๆเลย ก็เหลือเก็บ detail เล็กๆน้อยๆคุณครูเชื่อว่านะฮะ น้องเนี่ยยัง พัฒนาไปได้อีกไกลเลยทีเดียวเพราะว่าดูอันเนี้ยเพลงที่3แล้ว ดูจากการเต้นแล้วเอ้ยเขามีการแบบทำการบ้านนะมีการพัฒนาขึ้นนะ มีการ รู้จักใช้ในเรื่องของ body ตัวเองมากขึ้นนะเพราะว่าจากตอนแรก เพลงแรกเลยคือแบบ คุณครูกุมขมับเลยเพลงที่2ก็กุมขมับเลยแบบ จะทำยังไง ฉันจะทำยังไงให้น้องเต้นได้ มันคือโจทย์ที่เราจะต้องทำให้ได้ เชื่อไหมทุกคน เราจะทำยังไงเราต้องคิดในหัวเลยว่า คุณครูจะทำยังไงให้เด็กคนนี้เต้นได้และเต้นเก่ง ภายในเวลาแค่นี้ และ ให้เขาเต้น ให้ขึ้นมาแบบ เทียบกับคนให้ไม่จมอะฮะ เป็นโจทย์ค่อนข้างยาก แต่ว่าน้องทำได้ นะฮะ ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมน้องหัวไวใช่น้องเป็นคนหัวไวครับผมอ่ะทีนี้หลังจากที่เรา ซ้อมนะครับ ซ้อมเสร็จนะฮะ1วันแล้วก็ถ่ายวิดีโอไป ครูก็บอกว่า ให้น้องไปทำการบ้านเพิ่มนะครับในเรื่องของท่าเต้นเพราะว่า มันจะมีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ ควรที่จะเก็บ นะครับสำหรับท่าเต้นนะฮะ น้องก็ไปทำการบ้านมา พอถึงวันถ่ายจริงๆ ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศมันร้อนเนาะถ่ายที่เกาะเสม็ด เกาะเสม็ดเข็ดรักเนี่ยมันร้อนทุกคนก็เข้าใจว่า เวลาที่เราไปทะเลอ่ะมันจะร้อนแค่ไหนถูกไหมครับ แน่นอน ร้อนแล้ว มัน energy มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ทีเนี้ย ตัวน้องก็สู้นะฮะตัวน้องก็สู้นะครับผม ก็ ถ่าย MV มาออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับผมแล้วก็ MV ก็ออนไปแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไป เป็นกำลังใจสำหรับเพลงนี้นะครับ เกาะเสม็ด เข็ดรักนะครับของน้องยูกิไหทองคำเนาะ เชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะครับผมที่ support น้องยูกิอยู่นะครับ ช่วย ดันเต็มที่นะฮะอยากให้ ชื่นชมแล้วก็เสพผลงานนะครับ จริงๆแล้วว่า ติชมได้นะทุกคนติชมได้ว่า ในอันนี้ในส่วนของ part เต้นนะครับผม
ในความรู้สึกของแอดนะคะ บอกเลยนะคะว่าท่าเต้นนี่คือ สุดๆเลยนะคะ ก็คือเข้ากับเพลงมากเลยนะคะ ออกเป็นหมอลำระบำฮาวายนะคะ ซึ่งเข้ากับชุดด้วยนะคะท่าเต้นน่ารักดูเซ็กซี่นิดๆนะคะ มีเสน่ห์ของหมอลำแล้วก็ฮาวายกลิ่นของทะเลนะคะ บอกเลยนะคะว่าลงตัวมากๆเลยนะคะ คือดูเพลินเลยนะคะ เวลาที่ดูอีหลาเต้นกับพี่ๆแดนเซอร์นะคะ บอกเลยนะคะว่าละสายตาแทบไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งเป็นชุดนี้นะคะ แอดชอบมากๆเลยนะคะ ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ หุ่นอีหลาดีมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เต็ม10ให้100เลยนะคะ คะแนนนะคะ แล้วท่านผู้ชมนะคะ คิดเห็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากอาจารย์เอกกี้นะคะ แล้วก็ภาพสวยๆ คลิปสวยๆ จากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ แล้วก็เพจน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ